ยิงเลย ยิง หันไปทางโน้น มานี่ มานี่ มีไฟด้วย ไหนดูดิ มาใกล้ๆ มีมีไฟด้วย ยิงใหม่ ยิงใหม่ ยิงดิลูก ยิงดิ เนี่ยไฟด้วย ตรงนี้ก็มีไฟนะคะ เอายิงดิ มีไฟด้วยเนี่ย อืม ดูคนยิงไม่ได้เรื่อง มา เอายิง ยิงสิ โอ้ยเล่นแบบนี้ก็พังแป๊บเดียวลูก โอเค นี่เป็นรีวิวปืนนะคะ ใส่ถ่าน เอ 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 สี่ก้อน